สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสบ้านนะครับวันนี้ผมจะนำรีโมทแอร์ Uni Master มานำเสนอในการตั้งปิดและตั้งเปิดแอร์นะครับ รีโมทหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ก็จะมีของ Turbo Cool นะครับและก็ของ Amina บางรุ่นนะครับที่และก็ใช้งานแบบเดียวกันนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ กรณีที่เราจะตั้งเปิดแอร์นะครับ แอร์เรา ต้องปิดอยู่และรีโมทก็ต้องปิดอยู่นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็น off อยู่นะครับ เราก็ต้องมากดที่นี่ครับ ที่ timer นะครับกดไปเลยครับ ก็จะขึ้น นี่ครับ คำว่า on กะพริบนะครับแล้วก็จะขึ้น 0.5 คือครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็กดเพิ่มชั่วโมงหรือลดชั่วโมงตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ทำตามเวลาก็จะ ยกเลิกโดยอัตโนมัตินะครับเราก็มากดที่ timer ใหม่นะครับนี่ครับเราก็เพิ่มเวลานะครับได้เครื่องครั้งละ ครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ครับ เพิ่มไปเรื่อยๆถึง10ชั่วโมงก็11ชั่วโมงขึ้นไปได้ครั้งละ1ชั่วโมงถึง24ชั่วโมงเลยนะครับ สมมติว่าเราเนี่ยครับเรากดไปเลยครับนี่ครับ สมมติว่าเราต้องการให้จะเปิดแอร์อีก3ชั่วโมงเราก็กด นี่ครับยืนยันที่ timer อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับ พอเรากดยืนยันที่ timer นะครับหน้าจอรีโมทเราก็จะมีคำว่า on นะครับ ก็หมายถึงว่ารีโมทเรา ยิง สั่งงานไปที่ คอยล์เย็นนะครับคืออีก3ชั่วโมงเปิดแอร์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเบรกเกอร์เราต้องเอาขึ้นไว้ตลอดเวลานะครับเบรกเกอร์แอร์นะครับ นี่ครับแต่ถ้าเราจะยกเลิกนะครับเราก็กดที่ timer เหมือนเดิมครับเป็นการยกเลิกตั้งเวลาเปิดแอร์นะครับเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ มาดูในกรณีที่เราจะตั้งปิดแอร์นะครับในตั้งปิดแอร์หรือว่าเราเปิดแอร์ใช้งานอยู่นะครับ หน้าตารีโมทก็จะเป็นอย่างนี้ครับเราก็กดที่ timer นะครับ นี่ครับคำว่า off กะพริบเนี่ยคือตั้งปิดแอร์แล้วก็อันนี้ 0.5 คือครึ่งชั่วโมงนะครับก็เหมือนกันครับหลักการนะครับเราก็เพิ่มหรือลดตรงนี้นะครับเพิ่มไปนะครับถ้าเราไม่ทำตามเวลาก็จะยกเลิกนะครับเราก็กดที่ timer ใหม่นะครับ นี่ครับเราก็กดไปครับ1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งสมมติว่าเราต้องการอีก5ชั่วโมงปิดแอร์นะครับนี่ครับ4ชั่วโมง4ชั่วโมงครึ่ง5ชั่วโมงนะครับเรา ก็กดที่ timer เหมือนเดิมนะครับเพื่อยืนยันนะครับ เห็นสัญลักษณ์คำว่า off ไหมครับ คือนี่คือ เป็นการเสร็จสิ้นในการตั้งเวลาปิดแอร์นะครับแต่ถ้าเราจะยกเลิกนะครับ เราก็ กดที่ timer เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับคำว่า ตัวหนังสือภาษาอังกฤษคำว่า off ก็หายไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ในการตั้งเปิดและตั้งปิดแอร์ของ Uni Master หรือ Turbo Cool หรือ Amina บางรุ่นก็ มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับครับสวัสดีครับ